โอ้
มาพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กเด้อ อ่อมขี้เหล็กอ่อมขี้เหล็กแซ่บๆมามามากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้เด้อ
<laughs>
เต็มถ้วยบักใหญ่สองถ้วยสำกินพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเลย
มาพี่น้องกินข้าวเด้
นะ มา
อ
ทำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลง
นะกินข้าวไปทางผมกินข้าวนะ
เอาแม่
อ่ะ
กินข้าวแรง
มามากินข้าวนำกัน
มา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 อ่อมขี้เหล็กแซ่บแต่แต่แต่สีมือคุณแม่สุดยอด
ออมขี้เหล็ก เอาลอง
คุณน่ะ สุดยอด
แม่มอนห่อนเขาขี้ไข่ว่าห่อน
ลมพัด
เพิ่นย่อยเธอยัง
เย็นจวดจวด
ชื่อเพิ่นหนาวชื่อเพิ่นเย็นเพิ่นวะ
ละฮ้อนเฉยหนาว
หนาว
หนาวแล้วข่อย
มามาเข้ามาทิ้งนั่งเลย
มา
มากินมาเข้ามา จวดเลย
ซีมึงด้วย
เอางับเอาอีก มัน มันเล่นเหล็กหนึ่ง
อืม
มากินตัวใหญ่
อืมใช่ อืม คือกินผักเนี่ยเนาะ
ข่อยแกงใส่ผักขะแยะ
ไปพักกันแยะ
อืม
ใส่ผักซี
อืม
อืม
แต่พอมีสองรสตัวนี้
สวัสดีเด้อจ้า
อืม
นัวครับเลยก็ต้อง
นัวบ่
ข่อยบ่มักใส่ผักอีตู้ ออมขี้เหล็กข่อยมักใส่ผักขะแยะใส่ผักซี
อืม
จะได้ได้รสชาติ
แซ่บ
แซ่บบ่น่ะเผ็ดบังเด้อบาดนี่เด้อ
ครับครับ
อืม
บางคนเขาใส่กะทิอีกนะแกงขี้เหล็กนี่
เขา เขาเขาบ่มัก ใส่กะทิเขาบ่มัก
อืม ครับ อืมรสนี้ก็ทำให้ นัวครับเลยเนาะ
แซ่บ ใส่กะทิเขาบ่มักเด้อออมขี้เหล็กใส่กะทินะ
บางคนน่ะหม้อไหม้ก็ใส่กะทิ
อืม
อืมครับ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ด้นเลยไปกินแกงขี้เหล็ก
ลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน ทุกคำคอมเมนต์ทุกกำลังใจไม่มอนเนาะมันเด้อ เพื่อนเพื่อนมิตรสหาย
อืม
<laughs> น้องนุ่ง แซ่บได้
ขอโทษเด้อนางบริสุภาพปานใดพี่น้องเลยนางไว้นี่นะ เจ็บแขนพี่น้อง
น้องชายน้องไผ่มากินข้าวห่วมผ้ามื้อนี้ โอ้ยดีใจได้เอ้ยดีใจได้เห็นน้องมัน ว้าวว่ะ เพิ่นไปแบะเฮือนหลานเพิ่นก่อนเลย เพิ่นแบะเฮือนนางอ้นแต่นางออกมานี่
ขึ้นโยมห้ามเครื่อง มีทางลง เขาว่าลงทางนี้อ่ะโดนลงโดนลงกับเจ็บแขนนอดแล้ว
เศร้าแล้วแข่งฮะเศร้าแล้วบ่
เขายังเครื่องอยู่
แข่งเขาเลยนะ
ยังเครื่องอยู่ โอ้ได้อยู่ ครับ
ระวังเลยทำ แต่ยังไงก็เจ็บ
เขาลงวางนี่แหละ เหมาะสมแล้วว่ะโดดลงโลดโดดลงโลดแป๊บโลดแหละ
โดดไป คือคุ้มใช่ป่ะสิ
บ่มีคุ้มมันแหนนเด้มัน
เป็นได้มันจะมาผลิตค่ะ
มันบ่มีเพื่อง เพื่องบ่แสบครับเครื่องบ่แสบสูง มันเพื่องมันหนา
อืม
มันลงถือของแข็งถือดินแข็งมันก็เจ็บ มันบ่สูง
ตึ๊บตึ๊บ
เขาหน้า เขานั่งหลายได้หายเลยนะ
อืม
หอมได้
อือฮะ ก็เห็นอยู่เขาเบิ่งในคลิปเออมันเอาเขามาส่งให้แม่มันว่าเขาเบิ่งคลิป
อืม หาศพ ได้ข้าวเช้าไปศพ หวานพุยไปซบหวานพุยใส่ผัดพ้นผัดตกใส่ผัดพุยสไลด์ไปเบิด
ขำเลยพอนั่น
เลยบอกงามมาได้เขานะ อันของอาเพิ่นพอได้สี่สิบกว่าศพเพิ่นเขาผัด
อืม
เขาอาเพิ่นก็ปั้นสำคัญนั่นแหละ หน้าก็ได้
เขาใช้บ่ถือช่วงมันเนาะ
อืมใส่บถือช่วงมัน
ถือช่วงคนลง
อืม หวานพุยผมรีบน้ำพ้นมาเพิ่น สูบพุยไปเบิดซะนะ
ค่าปุ๋ยแพงเขาบ่ซื้อใส่เลยปุ๋ย นะ บ่ใส่เลย
จะพึ่งขี้งัว
สองสามปีแล้วเขาบ่ใส่ปุ๋ย
จะพึ่งขี้งัวเอ้า
มาแข่งกัน
นึ่งข้าวห่อนๆหอมหอม เอาซิปแล้วเรา
รีบเลยแบบ
เอ้า บริการโตในใส่ มันจะมีคลิปต่ออันคลิปกินต่างหาก เขาว่าเอ้าตั้งหมดจะสี่หาหมื่นจะขึ้นไปหลินพระล้านมาชวนขิงขึ้นไปว่ะเพิ่นขับรถมีผู้ขับรถให้ อืมเมื่อจะไปเล่นในเมืองเจ้า
เรื่องไหนขับรถกลางไปมาไกล
ให้เช่าเมื่อยก่อนว่ะ
ทำทำทำ
รถหลายอยู่
รถพ่วงขนาดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยตำกันมันเท
อืม
วักกี้นี่ก็
อยู่พระลานให้มันนั้นหาคน
ตำกันมื้อนั้น
ตามเลย
จนว่ารถติด
ตามกันเลย
ตั้งแต่พระลานจนฮอดบ้านโพไซมัน ติดกันทั้งพระลานใต้ก็จนฮอดพี่ทางโค้งพี่ภาษาพี่
ปลา
มันยาวเหยียดเลย
ปลา
อืม รถยังก็รถยังตามน่ะ
สดใหญ่
รถพ่วง
รถพ่วงมันขาด
รถพ่วง
รถแม่ลูก
ตีอะนะ มา
เขาย่านรถพ่วงรถแม่ลูกอะไรแหละ
วันนี้ตำกันมันนั่งกับห้า
ไปทาง
ตันมันควงเลยทางรถไปไม่ได้ตันเลยมันควงทางเลยแล้วเลย
คน
เออมาสิเลย
รถไปมาบ่ได้เลยเราจะเอารถออกมา
เอาน้ำมาลูก
ตำคนมันนั่งกับห้าคนตาย
น้ำ
กับหม่องกับมี
มือนั้น
ห้า
มือนั้นสามสี่ศพมือนั้น
อ่า
มือเดียวนะครับ แล้วตัวนี้ต่อตัวนั้นแล้วตัวนั้นต่อตัวนั้นมือนั้นเวลาเดียวมือนั้นพลิกพลิกแปลกอยู่
ห้านะ อืม
ป้าโซ
พลิกแปลกอยู่มือเดียวนะฮะ
หาศพมือเดียวนะ
อืม
โอ้
บ่บ่ตายตาย
ผู้เจ็บผู้ตายแหละ
เจ็บผู้ตาย มีเจ็บมีตาย
เอาน้ำแข็งทุบน้ำแข็งใส่เนี่ย ทุบน้ำแข็งใส่เหยือก แต่บีบน้ำใส่ลูก ยังได้กินหมดกูคน เอาน้ำแข็งใส่เหยือกลูก มันสบายเย็นกิน
รถพ่วงเขาแก่กันมาจอดโซขาด แกมาจอดต่อโซ่ปัดมอนจะขลาดมาใส่แลนตั้มก้นเขาตายเขาหรอ
พวกเขาเลย
ตายเขาหรอ
เอ้า
ปิดเคาะติดใหญ่พวกรถพวกสองคันน่ะนะ
รถจักรมันทำ
เออ
โอ้เนาะมาหมู่น่ะ
จักมันแหละหมูมันเมาตัว
รถเขาจอดอยู่คนตามก้นเขา
เออเรียบร้อย
รถไงพิษแล้วบาดนี่สิ
อืม
<laughs> ทั้งๆที่เพิ่นไปตามเขานั้นยังเขาพิษอยู่เขาจอดอยู่มันบรถนะ
อืมจอดแล้วก็ต่อสายขาดเขาอยู่
อืม นั่นนะ ธรรมดามันจะมาตามเขาเองเขาจอดแปลงรถอยู่ เราไปเมามาจะใช้
นั้นเตือนความลูกจอดรถจอดมันละเอียดเด้อเขาเป็นในเลยเด้ออย่าไปจอดแคมทางเด็ดขาดเด้อ
พุ่งเข้ามาบัดเดียวบ่ฮู้
เขาบ่ได้ว่าเด้อคนอยู่เฮาแถวเฮานี่เป็นนั่นนี่
ย่านไป ย่านเลยแล้วขอระวังเขาไปขับรถนะ ย่าน
ว่า คนบ่ได้เฮียนเนาะมีเงินซื้อรถขี่ซื้อรถครับ
อืม
เขาบ่ได้ผ่านจราจรบ่ได้ผ่านกฎบ่ได้ผ่านเฮียน
บ่ผ่านกฎเออบ่ได้ผ่านกฎจราจร
บ่ได้เฮียน ไม่เฮียนหยัง
มีเงินแหละ ซื้อรถขี่รถนะ อืมดูสันจ้ะ บ่ได้เฮียน
ว่าโต้ทางตรงทางตรงว่าโต้สิทธิ์โตมันบ่แม่น ทางมันทางสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์นำใช้นะมีคุณสมบัติเหมือนกันน่ะ
อืม
เบิ่งน่ะ มันนี่ว่าสิทธิ์โตหมดเนี่ยก็กูแลตรง หะโลดบ่สนใจโอ้
อืม
ขะแล้วเนี่ย บัดเป็นมาหมู่หักเคาะโตผิดมาให้หมู่ผิดนำ
อืม ธรรมดารถใหญ่บ่ผิดแล้วของเขาจอดอยู่เนาะแปลงรถแปลงรางรถกระเพเนาะ
อืมอยู่วันเนี่ยตายสองเหรอ แล้วก็ตั้มเนี่ยที่ล่มมาใส่ตีรถแล้วเราเหยียบเลย แล้วไปเหยียบแล้วไปสัม
อืม
ไปตั้มคันอื่นแล้วล่มมาใส่ตีรถเรา
อืม
แล้วไปโทษเลย
อืม
แล้วไปจะออกอยู่เดี๋ยว
เออเขาจับเราเลย ไปต้นแล้วเนาะ ไปตามคนอื่นมากินใส่ตีนรถเรา
โคบเลยรถใครจะเอาใครถูกจักเนาะ
ใครไปเหยียบเบียดท่านเนาะ
โคบเลย พี่เจออีก
อืม โอ้
สองศพเลยนะ เขาได้ห้าร้อยล้านเราเสียเงินได้ใช้ให้ห้าร้อยล้าน
สาธุ กูได้หาร้อยล้านผู้ โอ้แต่เนาะให้กระบาบเรา จะเพิ่มรถมันจะมีเงินเนาะรับจ้างครับรถให้เพิ่นเบ้อ
อืมรับจ้างครับ
เออเห็นว่าพวกเราขับรถน่ะก็ได้
จ้างครับ
รับจ้างกินเงินเดือน คือได้ไปไรเงินเดือน
เงินเดือนเท่าไหร่สี่พัน เพิ่มช่วง เงินแพงครับ
อืมเงินเดือนถือ
สี่พันหนึ่ง นี่มันเที่ยว
ๆไปใช้เงินเขียว
อืม เที่ยวกับเมาแล้วก็รับใจเกิดเหตุอีก
อืม
ไปเมาเที่ยวลายก็ได้ไม่อยู่ไม่นอน
อืม
จะว่าเที่ยวใกล้ว่าใกล้ว่าใกล้ว่า ก็เอาไม้มาส่งอยู่ โรงงานถึงจะมัน
เนอะคือสิแล้วคือรถน้องน้องปีดผัวน้องปีดมาพี่เห็นนะ
อืม
ไกลเท่าไรจ้ะวะ
ไปเอาไม้ จังหวัดไหนครับ
เที่ยวลาว
จังหวัดไหนเขามันเปล่า
มาแล้วค่ะมาเป็นชวันนี่ค่ะแล้วบอกพูดเนื้อพูด
จังหวัดเนี่ยมันเปล่า
บ่ได้ใส่จ้ะ
แล้วไปไกล
อำนาจเจริญไปเอาอยู่อำนาจ เออพวกเซโปนพวก
อืมกินเชฟโปนเนื้อพูด
อืมหลังเดือนลูกแต่เซโปนพวกเข้ากรุงเทพ
อืม
ทางไกลเมืองของลิ้นหิวนอนเมา
บอกให้ บอกให้มาส่ง
งั้นเองบอกว่า เจ้าพักผ่อนในเด้ออย่าเมาเลยเด้อเที่ยว
อืม
รับในตายหาเลย
เออ
ฮอดแล้วแม่
ผักโคนแล้วแบบอืมไม่กินนี่หรอก
อ่านั่งลง
อาคลิปนี้ค่ะแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า กินข้าวมื้อนี้ก็แซ่บแซ่บน้องทรายน้องไผ่มากินนำ โอเคพี่น้องบาย
มานะคะ